ตอนนั้นก็ประมาณเจ็ดขวบนั่นครับ ไฟแรกครับ ก็ชอบครับก็ชอบด้วยครับเห็นพวกรุ่นพี่เขาต่อยก็เลยไปซ้อมครับ มันแรกก็ ซ้อมได้ประมาณสิบกว่าวันมั้งครับเขาก็เลยให้ไปโชว์ครับ ตั้งแต่นั้นมาก็ต่อยเป็นอาชีพเลยครับ ถามว่ามีคิดจะเลิกไหมก็มีบ้างครับบางทีก็ท้อบ้างเวลาแพ้อย่างเงี้ยครับ แต่ว่า ทำไงได้ครับเกิดมาชกมวยแล้วก็ต้องสู้นะชีวิตก็ต้องสู้ต่อไปครับ ผมมันมวยฝีมือครับ ฝีมือก็ได้ครับเดินก็ได้ครับแล้วแต่คู่ชกว่าเขาจะมายังไงครับ ก็ซ้อมหนักอยู่ครับช่วงเวลามีรายการก็ซ้อมหนัก
ก็ระวังโปรแกรมไว้ว่าซ้อมช่วงทำร่างกายประมาณ สี่ วัน หลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องช่วง speed นะประมาณ สิบ วัน ก็คือเช้าตีห้าครึ่งเนี่ยเราให้เขาตื่น จากนั้นก็วอร์มร่างกายประมาณ สิบ นาที แล้วก็ออกวิ่ง ช่วงเช้านี้เราจะเริ่มสตาร์ทตั้งแต่ แปด กิโล สิบ กิโล จนถึง สิบสอง กิโล หลังจากวิ่งเสร็จก็คือกลับมาบำรุงด้วยไข่ลวกอะไรอย่างนี้ก่อน ให้เขาได้ได้ทานหลังจากท้องว่าง จากนั้นก็เตะเป้า ช่วงเช้าก็ ห้า ยก เตะกระสอบ สาม ยก แล้วก็มีการ punching ก็คือ speed หมัด แล้วก็จะมีการ ตีกระสอบก็คือจ้ำกระสอบเนี่ย ห้าร้อย ครั้ง เราเร่งเขาแล้วปุ๊บเขาเกิดการเมื่อยล้า กล้ามเนื้ออาจจะตึง อาจจะทำให้เขาบาดเจ็บกล้ามเนื้อได้อะไรเงี้ย เราก็จะ soft ลงมา พอ soft ลงมาเสร็จปุ๊บเราก็จะมีการ massage ใช้วิธีการนวดด้วยน้ำมันมวย หรือไม่ช่วงเช้าเราก็นวดเขาด้วยการต้มน้ำร้อน ผสมน้ำอุ่น บีบคลายกล้ามเนื้อ ใช้การนวด ส่วนเรื่องอาหารการกินเนี่ยคือเราดูแลเต็มที่ เฮียม้อเฮียชูเจริญเนี่ยจะเน้นย้ำเลยว่า ทุกมื้อนะครับจะต้องมีซุป เหมือนสไตล์ญี่ปุ่นที่เขาจะต้องมีซุปมิโซะถ้วยหนึ่งนะครับเพื่อให้นักกีฬาเนี่ย ไม่ขาดน้ำเพราะบางครั้งเขาทานแต่ของแห้ง เสร็จแล้วเขาก็ไม่ค่อยทานน้ำแล้วเพราะว่านักกีฬาพอซ้อมขึ้นมาในระยะหนึ่งเนี่ยคือในช่วงแรกเนี่ยจะรู้สึกกระหายหิวน้ำ แต่พอเขาซ้อมไม่ได้สักระยะหนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ย การที่ กระหายน้ำเขาจะลดน้อยลงจนบางครั้งเขาลืมลืมที่จะดื่มน้ำในซุปนี่ก็จะเป็นเช่นซุปผักกาดขาวเนี่ยมีพวกโฟเลตไฟเบอร์อะไรให้พวกเขาเพื่อช่วยในเรื่องของการขับถ่ายด้วยอะไรด้วยแล้วก็ช่วงเย็นก็จะเติมพวกผลไม้เข้าไป นะครับเช่นแตงโมหรือไม่ก็กล้วย
ก็ส่วนมากก็จะเน้นไปทางเนื้อนะครับเน้นไปทางเนื้อแล้วก็จริงๆก็มีปลาด้วยส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าจริงๆเนื้อ มันจะทำให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงมากขึ้นอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกปลาพวกอะไรมันก็จะทำให้เป็นอาหารที่อิ่มพวกอกไก่อย่างเงี้ยนะครับอิ่มแต่ว่าน้ำหนักไม่ขึ้นอย่างเงี้ยครับ
การดูแลตัวเองหลักๆเลยผมอยากจะแนะนำนักมวยทุกคนว่าการลดน้ำหนักเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ที่สำคัญมากนะครับถ้าสมมติว่าเราเริ่มคุมน้ำหนักตั้งแต่ระหว่างซ้อมวันแรกครับแล้วก็จนไปถึงวันต่อยเนี่ยถ้าค่อยๆทอนน้ำหนักลงมาเรื่อยๆเนี่ยผมเชื่อว่ามันดีกว่าการที่มาลดน้ำหนักภายใน สามถึงห้า วันก่อนชั่งน้ำหนักเพราะว่าถ้าร่างกายเราเนี่ยลดน้ำในร่างกายเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับร่างกายก็จะเกิดอาการเอ๋อหรืออาจจะเกิดอาการช็อกตายได้เพราะฉะนั้นแล้วการที่สามารถยืดระยะนักมวยให้ต่อยให้ถึงอายุ สามสิบ สามสิบห้า เนี่ยถ้าใช้การลดน้ำหนักแบบวิธีเดิมๆเนี่ยผมว่าไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่
คือสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะมองว่าเทรนเนอร์นะครับก็เทรนเนอร์ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีกรอบแบบไม่มีตารางเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับผมก็มาวางตารางให้ก็คือผมบอกว่าซ้อมหกโมงเช้านะครับถึงสิบโมงเงี้ยครับคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ในระหว่างระหว่างนั้นคุณต้องอยู่ให้ถึงต้องซ้อมให้ถึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อยากพวกอยากออกกำลังกายอย่างเงี้ยครับก็มาซ้อมได้ครับต้องมาดูครับว่ารุ่นพี่เขาซ้อมยังไงครับแล้วก็ค่อยทำตามที่หลังครับต้องพยายามซ้อมมีวินัย ทุกอย่างมันต้องรวมไปหมดแล้วพวกแรงแล้วแล้วก็ใจครับมันก็ต้องอยู่คู่กันครับ